นึกถึงตอนที่เข้ากรุงเทพมาใหม่ๆเนาะ สมัยตะกี้ นี่มาเช่าห้องอยู่ห้องเล็กๆ ห้องละ 1,200 1,200 หรือ 1,500 จำบ่ได้ละ ถ้วยใบเดียวก็บ่มีใส่ เวลาซื้อกับข้าวหยังมาเนี่ย ก็กินคาถุงแบบนี้แหละ กินแจ่วแล้วก็ส้มผัก กินคาถุง เพราะว่าประหยัดเงิน บ่อยากซื้อถ้วย รอเงินเดือนออก ซื้อถ้วยซื้อจาน คือจั่งมาเริ่มต้นใหม่ มาเริ่มต้นใหม่ๆอยู่กรุงเทพเนาะ ก็สั่วสิมีมื้อนี้ได้ก็ประหยัดอดออม มี 10 กินแค่ 3 บาทจั่งซี้ ทุกมื้อนี้ ผลของการประหยัดอดออม ก็ยังกินแบบนี้คือเก่า ถ้วยก็ยังบ่มีปัญญาซื้ออยู่ ตอนเนี้ย ประหยัดมาจักว่าจักปีแล้ว กินแบบนี้ละ จนกว่าสิรวย